โอ้เสร็จแล้วนะครับของหนู เมนูสุดเด็ด โดยเชฟนายจัดให้นะครับอีกแล้วครับท่าน
ลุกอีกแล้ว น่าเป็นพระเอกเรื่อยเลยเนาะ
อ้าวไม่ได้ละน่ะ แสน
วะ
งานทุกคนหนาวอ่ะ
นี่นะครับทีมงาน หาปลานะครับ นี่ ร้านมหานะครับพาหาปลาเลยครับนี่แล้วก็เสียเจียงพาตะลุยนะครับ ไอ้หนุ่มทนหนาวนะครับนี่ หนุ่มเชียงรายอยู่เมืองหนาวผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
หนาวไม่กลัวครับกลัวน้ำเย็น
<laughs> นี่นะครับ นี่ เสียเกอร์นะครับนี่อันนี้เซียนดักหนูนะครับนี่เสียเกอร์
นี่ได้มือใส่ดาวมาแล้ว
มือหาหนู
เดียวเนี่ย
หนาวเลย <laughs> ก็อยู่ห้องแล้วกันนะครับ พวกเราก็มีเมนูเด็ดนะครับนี่ ปลาไปหามาวันนี้เป็นทอดนะ หวานต้มหนึ่งไปแล้วนะครับ
ขับรถ ไอ้นายก็ไม่ลงไอ้นี่ขับรถ
มัน ตรุษจีนนะครับหยุดยาวนะครับเพื่อนๆ
ใส่ไปสองตัวแม่ ตอนเก่งมากแม่ จะดึงดอกยางออก
เกงในก็ไม่ใส่ปิดนี่
มาสะท้อนไปแล้วแต่เก่งไง
เต้า
สองตัวเลยเดี๋ยว
นี่ครับเพื่อนๆหมูครับ
เกงในไม่ใส่แล้วพี่น้ำไม่อาบอ่ะ
แสดงว่ามาขึ้นได้ใส่มาเช้ามา
เจ้า
เมียได้ใส่ให้
จำไว้เลยก็รู้เลย
โอ้โห ติดกระทะ
ไม่ใช่ไอ้ปิดมันมีกางเกงในใส่แล้ว มาเป็นซัก
ตัวเลยนะ
หนาวนะครับวันนี้อากาศหนาวมากนะครับเพื่อน
ปวดแขนยัง หายาเลย
โอ้พี่ไปครั้งเศร้าเลย
เดี๋ยวทิ้งไปยังไง
อยู่กันง่ายๆนะครับทำอยู่ทำกิน
เอาไหนหมดเลยก็ไม่ได้
ของแรงงานไทยในไต้หวันนะครับเพื่อน
หลายปีอยู่นะ
มีกางเกงในใส่ยิ่ง
แล้วกูได้เห็นน้องเด็กนุ่งกูครับ
ไอ้เหี้ย
ยังมัน
เกงในไม่ใส่เลยเนาะ
มองนะ เล่าอ่ะ
เอาให้แล้วมาให้
เอ็มไหนวะ
เกงในมีใส่แล้ว
ยังไม่ปืนเลย
เรียกแล้วเอ็มเนี่ยมา
เห็นหน้าแว๊บๆเมื่อเช้า
เกงในมีใส่เลย
ดาวแหละพาไปเสียคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปวันหน้าต้องได้คนเพิ่ม
หนูนะครับเพื่อน
มันตัวเรื่อง
นั่งเงาเลย
โอ้ตอนเริ่มต้นเราไม่ได้ถ่ายนะครับสำหรับเมนูวันนี้ เชฟนายจัดให้นะครับเพื่อนๆเป็น อ่อมหนูนา โอ้โหเพิ่งไปดักมาจากทุ่งนาครับโดย เซียนเกลือนะครับอ๋อเซียนเกลือไปไหนแล้ว แล้วก็อันนี้ทีมงานหาปลานะครับเราก็จะมีปลาทอดนะนี่ หลานมาหานะครับเราพาตะลุย นี่นะครับเราพาตะลุย ไม่นะครับ